ดีเด้อ หนุบมือให้ใส่ดิ
ต่อสัมปทาน
อยู่ในใสอยู่ในถุง
อยู่ในถุงเขียวนะ
เดียวโอ้ใหญ่อีหลี
ยายละ ที่กลับบอกเด้อติดต่อสัมปทาน
ป๊า ด เอ้ยบ่เห็นโอ้ยตาย ป๊าดปลาคอใหญ่
ดูปลาดุก
ปลาดุกโอ้ปลาดุก
กันปลาคอนี่มันเต้นใหญ่นะ
คุณน่ะคุณเหมาดูคุณน่ะปลาดุกอ่ะ
นั่นเหรอ
แล้วคู่เผาแล้วคู่ปลา
ครูเหมานั่นละเอาให้จังได้
ไขตัวมันบนหลงน้ำถอถึงญาติปลาดุกปากถึงขวดถึงสัน
เหยียบลงปอ ญาติลงปอง
โอ้มันลงแล้ว
จับได้นาทีสุดท้ายยังวะ
<laughs> ตัวละตัวแล้วบ่ได้ก็คือบ่ได้
เมื่อกี้คุณเหมาก็ได้ปลา คอด้วยน่ะ
ปลาเป็นโตของคู่เมา
ปลาเป็นโตเนาะ
หมาเชิญมาเถอะ
จะหลานแล้วบ่ได้ถ้าเจ้ามานี่สันได้ปลาเนี่ย
เต้
เจ้าบ่มาแต่บ่ได้อยากเชื่อถามคู่เมาน่ะ
โอ
เว้า
้
ฟ้าวหลายเที่ยแล้วเนี่ย
เต้
แวะแวะแวะยี่น่ะสันน่ะ
ป๊าดฝนตกเมื่อคืนก็แห้งได้ฝนนะ
ต้องไปดอก
เอามาลงน้ำมันนะทายแล้วอ่ะมัน
ดูปลาของคุณยายมาตั้งแต่ตี 3
นี่น่ะ ญาติ แปลงฟัน
ฝนตกเบิดคืน กูเมาปลางามงามในของก็ได้
เยอะไหมในข้องนี่
เยอะค่ะเยอะปลากระแยงเต็มเลย
เอา
น้องว่ามาสวยแถม
รุ่น คือ
เอา
ยังบ่ได้
อีก
ของอีกแล้ว
อีกอยู่
เอาว่ามันป่า
ของ นั่งเชอคือประมาณเนี่ยคุณเมา
โอ้ยปลาเข็ง
โอ้
กูจังไหนคือดีดแท้
เจอไปอบรมมื้อเนี่ย
เข็งเดือกา
เต้
อบรมขอนแก่นพุ่นน่ะ
ปากกา โอ้เต้
เออไปอบรมขอนแก่น
เพิ่นก็สินั่นอยู่เนาะ
แต่เมื่อย
เป็นตะเมื่อย
มันช่วยแล้วก็มันขี้น้ำ
มันอันเนี่ย
มีแปดศอกก็เดียวเจอ
จบ
ป๊า
กว่าคันแห้ง
ดปลาดุกใหญ่แม้แต่เช้า
กันอยู่สังขาร
สาวอีสานบ้านทุ่งค่ะ ขอสวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะแต่เช้าแต่6 โมงเช้าเลยค่ะเมื่อคืนนี่ ตั้งแต่4 ทุ่ม 5 ทุ่มค่ะฝนตกตลอดเบิ่งน้ำแล้วค่ะน้ำนี่นะ ตื่นเช้ามาเลยบรรลุน หลังฝนตกปลา ขึ้น เพิ่นยกสะดุ้งกันเต็มเลยค่ะยายลันดอนน้องวาลินคุ้มเอายายมายายแต่ ยายมาได้ปลาดุกบักใหญ่ มาลุ้นของคุณเขาคุณยายลันดอนค่ะ บรรยากาศแต่เช้าฝนยังลิ้นปล่อยๆอยู่ค่ะ เพิ่นมาเพิ่นพากันมาตั้งแต่ตี 3เพิ่นก็ได้ปลากันหลาย เดี๋ยวมาลุ้นฟังนี่ค่ะ เขายายดิ้วยายย้อย เจ้าเดิมเจ้าเดิมโอ้
ดูว่าถูกที่นี่เลย
ยายมาได้ปลาดุกตัวบักใหญ่
เห็นของกระแสละเจ
เฮ้ยังท่านไปเบิ่ง
โอ้ยกระแสตัวใหญ่
โอ้คุณยายลันดอนเพิ่ง
มามันแจ้งเนี่ยล่ะ
คุณหมอสิไปโรงเรียนประมาณ6 โมงครึ่งจ้ะ6 โมงสิไป1 โมงแล้ว
กูเหมาคือได้คักแก
คุณหมอก็ได้คุณหมอก็ได้
โอ้ยมาได้นั่งแล้วบาดที่น่ะเป็นได้
ยายมายกบ่ไหวมันแบบดัดท่อ
เป็นได้
เพิ่นมันหลาย
ยับออกได้สิไปอยู่
เพิ่นมันหลาย
มาสิได้แต่ โอ้โทษโทษโทษ
ยายริ้ว
บู
ของอันเนี้ยใช่ล่ะ
อุ้ย
ยายอันนี้ เอ้ย เป็นน้อยตัวเดียว
กล่องอายะเล่นบ่ของยายริ้วอ่ะ
โอ้ได้สามตัวนึงดอก
ปากกา
เด้ออีกาน่ะ
เตรียมพร้อมมันบ่วันนั้นเห็นเน็ตสะดุ้งอยู่
เอาใส่ถังนะ จับ
เอามันสิเต้นใส่หาลาไปว่าเป็นตัว มันย่อยๆได้บ่
ได้
จ้า
มือ ก็ได้อยู่พอได้กินอยู่
โอ้
ได้พอได้กินอยู่ดอก
ของคุณหลักอยู่พูนของหัวมุมพ่ะ เลี้ยวไปเห็นแต่ปลาเต้นออกสะดุ้งเพิ่นอยู่
ลืมเด็กน้อยละมือเนี่ยมาสวดอยู่เบิ่งดูจากบาทดู
มื้อนี้เฮาสิบ่เบิดมื้อหรือ เบิดมื้อแล้วมื้อหน้า
ก็สิเบิดมือด้วยเหรอ
เบิดมื้อ
ท่านบ่เมื่อยเนี่ย
ฮะ
กันถือกะสิเบิดมือ เอาน้ำหลายมันก็บ่แน่แล้วมันก็สิเบิดมืออีหลีแล้ว
มันป่าเนาะมันก็ฝนเบิ่งฝนตกแน่
เออ คืองวดนั่นแล้วนะ
จ้า โอ้ยฝนมาดีแท้ยายแต่ปลาเต้นออกอะ
ฝนดีหลายปีเนี่ยเดือน8ก็บ่มีแรงมีหยังเลยมีแต่ตกอย่างเดียว
ว่านเข้าหลายรอบแล้ว เฮ็ดเข้าหลายรอบแล้ว
ประวัติแต่หนูคนเดียว หนูไม่เอา
โอ้ยปลากระแยง
หนูปลากระแยงไข่แล้วนะ
โอ้ปลาโลด ปลากระแยงของยายริ้ว
เจ้าจะว่า
ค่ะมื้อนี้ลุ้นกันไปยาวๆเลยค่ะมื้อนี้อยู่หัวกุนแฮเบิดมื้อเลยค่ะ ลุ้นปลา
อ้าว
เงียบเดี๋ยวไปลุ้นน้องเขา ยายแต่น้องวลินต่อไปชมบรรยากาศเดี๋ยวสิกลับมาเบิ่งอีกคุณยายมาเบิ่งผลงานอีก
ต้องมาถือกว่าข้าวนี้
เพิ่นได้ปลาดุกใหญ่เพิ่นก็ม่วนหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามสาวอีสานบ้านทุ่งมื้อนี้บรรยากาศสดชื่นค่ะ ยามมื้อเช้าแต่เช้ายกสะดุ้งหลังฝนตกเบิดคืนค่ะเมื่อคืนนี้ฝนแห้งขนาด มาลุ้นต่อค่ะลุ้นคู่เหมายายมาน้องวาลินยายแต่ ย่างไปเบิ่งผลงานของยายแต่ค่ะ
ออกทางสะดุ้งไว้ค่ะ
บ่ขาดตัวโอ้ขาดขาดตัวบ่กินแม่มันละ
เฮียแล้วเฮียตั้มเฮียต้อมแต่กลางสะดุ้งมาได้มันใหญ่เด้
เดี๋ยวเบิ่งของยายแต่ก่อนผลงานของยายแต่ก่อน
มาเบิ่งไว้เบิ่งเหรอ
เนาะเปลี่ยนให้สิบ่ให้เบิ่งอยู่ในคุกก็ด้อ
ไล่มาได้
สิให้แต่ไปเบิ่งหยัง
เบิ่งว่ามันถือบ่ถือ
โอ้ยอยู่ฝ่ายอ่ะ
เอาสิเดี๋ยวแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปให้แล้วยกให้หัน
ตี 3นะคะตี 3ปลาตายแล้วค่ะน้ำเป็น
แรง 3 ทุ่ม
เดินทาง
ยายแต่มันก็สะอ่อนได้นะ
ทุ่ม 4 ทุ่มเฮาอ่ะเบิดคืนเลยเฮา
ป้าปลาดุกใหญ่คู่กับยายมาเลยเด้อน่ะ
ใส่ก่อนอีมา
เต้ ป้า
ตัวใหญ่พอๆของอีมาดอก
แม่นบ่
บอกเลย
ป้าของยายมากับตัวใหญ่
ปลาดุกยาวก็ของอีมาของตัว
แม่นบ่ปลาดุกบ้านนั่นบ่เนี่ย
อันนี้มันปุ้ม
มันปุ้มปลาดุกปุ้ม
ปลาดุกบ้าน
ป้าดบ่แม่นน้อยๆอ่ะ
อันนั้น มามันมาเลเซียหรือไง
ป้าดปลาคนยายแต่เนี่ยสะอ่อนหลาย ยกท่านี่ได้บ่
บ่ยกไปขึ้นแล้วพอ
ท่อทางไหน
ทอหม่องยายอยู่
โอ้จังย้ายมาพี่
เออนี่
ได้เวลาวาลินมาแล้วก็มาเอาท่าวาลินเนาะ
หมู่เพิ่นมา
มันหมานมันหมาน
พูดทางนั้น2 โมงทางพูด3 โมง
เช้านี่บ่ได้ปลา นะได้ปลาไหลกับปลาโลด ตาเทออกเลย โอ้ยนึกว่ากบคางคก นึกว่ากบในคางคก เช้านี้บ่หมานค่ะมื้อเช้าวานนี้ได้อยู่ตาพิษ โอ้ยเสียงปลาดุกบ้อนเอาไปไว้ไปไว้เดี๋ยวมันเต้นออก
บ่ปันผู้เมาเอาไปขายก้อยด้วยนะ
จ้ายายแต่ได้เอาไปไว้บ้านแล้วพุ่นน่ะป๊าดมึงดูพอ ป่าเพิ่นได้หลายๆปลาดุกใหญ่พร้อมค่ะผลงานเพิ่น ผลงานของคุณยายแต่ค่ะเก็บไปไว้บ้านไปไว้บ้าน
นิสัยของมัน
ได้ปลาไหลน้อยตัวนึง ออกมาได้ปากมันค้านบักหอย
ถ้าเขาตัวใหญ่นะค่อยขังเราไปแล้ว
อืม
เอา
โอ้ได้หลายหลายนะโอนต้นเลย
ย่องเจ้าของเองว่ายายแต่ ย่องเจ้าของเองว่าเจ้าของได้หลาย
มันบ่ถือช่วงอัน
เอาค่อยๆอ่ะค่อยๆเท
ช่วงวังใดนี่บ่ถือแล้วเอาใส่ถุงไปเบิดเต
ขนาดมื้อนี้นางมีนะ
เอาใส่ไปโลดปานอยู่ในของมันจังสด
พาบอไปหาพาพ่อไปหาหมอนางยังบ่หัวตา
ฮะ
กับเศร้านี่ บุน่ะบ้าดบางของยายแต่ดูวะ
น่ะ แก้ให้ในเปียง
เอามาสิแก้ให้มาเตรียมพร้อมอย่างดีค่ะค่ะสะดุ้งหักอีกแล้ว หลังจาก ที่คุณยายแต่เอาปลาไปเก็บบ้านแล้วโอ้ยได้อีกแล้วคุณนะ ฝนตกมันปลาขึ้นปลาแล่น
ขี่รถไปเบิ่งพุ่นดู
ขี่สะดุ้งแล้วสะดุ้งล่ะก็จะออกลูกแล้วเขาก็ต้องซื้อ
อันปลาเดือดตัวนึงห้อง ใหญ่หมู่บ้านน่ะ
ใครเจีย
ไปแพร่ออกมันเตรียมพร้อมที่ไข่ออกแล้วนะเป็นน้ำ
แม่น เมื่อคืนฉันปิ้งปลาสลิดตัวใหญ่ฉันใส่เต้นฟัง
ปลาคอบ่ ปลาขาว ภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศภาพบรรยากาศ
คือกันแล้วค่ะโดนแล้วคือกันค่ะ บ่มีอย่างเลยค่ะ
ไปเบิ่งของน้องวานะแต่เช้าอ่ะ
อันบ่ทันได้ถือเท่าใดจ้ะ
โอ้ยแต่เสียงรัวๆเราเด้ล่ะวะ
จ้ามันตัวใหญ่เนี่ย
ลินดา น้องลินดาเพิ่งหอกมา เสียงรัวๆเลยนะ ตี 5ได้ผลงานนะ
แต่คอมิตรรุ่นนี้ได้นะได้นะ
แม่น จากตัวหันโดดตัวตายอะ
ถือไว้ถือถุง เออ ฮะ เบียดยายแตนว่าพุ่นน่ะคุณรักคนเราได้พุ่นน่ะ
มันคือเมียนมาหอยยายแตนเอา เป็นคือสิทะเลดเลยนะ ถ้ายืนบ่มันค่ะ ลองทาไม่ดูยายแตร บ่ได้ ขอบคุณค่ะ
โอ้ทั้งนี้หมานก็ทั้งนั้น โอ้ยแซมแล้วพุ่นน่ะ แซก็มาแล้ว กูเหมาไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้จ้ะ
บ่ได้จากตูเนี่ยเนาะปลาดุกเนี่ยเนาะ
เป็นภาพที่สวยมากเลยค่ะ
เอาบ่ขึ้นกว่าว้ายได้อีหยังเนี่ย
ได้ปลาไหล
โอ้ปลาไหลไฟฟ้าสิเนี่ย
ของยายอันแลน่ะได้ทุกบาทเลยเนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งที่จังหวัดได้ตลอดสนอกถ้าเมานะ แต่เป๊จองว่าสิไปหน้าฝ่ายเบิ่งนะฮะ
คือสิบ่มีคนมายายริ้วโอ้ยป่าย่อยๆเต้นกระโดด โอ้โห คุณยายลันดอนได้ปลาคอ
ก็ได้ขอแล้วนะคะ
คุณยายลันดอนได้ปลาคอ
โอ้อยู่ฝ่ายขันย้าย
เว้ยเสียงตุ่มแท้
บ่ได้ซะใดล่ะ
เออได้
ม่อนมันก็บ่มาเข้า
เข้า
โอ้เข้าอยู่อ่ะ
เข้าเข้า
เออ เสียงกับอีกาเลย
เข้า นั่น พูดน่ะ โอ้ยมันรุ่นมันรุ่น
ย้ายมาลุ้นหมู่บ่ได้ดอกอ่ะ แต่ไปแจ้งจางปัง
ลงถุงปานวะ
ลงถุงป่า
ดอนเดียวนั่นดอนนะแล้วสิได้ไปสิได้ แล้วก็อยู่แต่หม่องเดียวนั่นวะ
เอาก็จะสิไปทางไหนอีกเนาะ
ว่าตั้งแต่มันมาถือ
มันเก่งมาถือลูกปลาดุกนะ
<laughs>
สิหลายปานใด มันสิหลายปานใด
ซื้อตั้งแต่หลายปีแล้วเด้อล่ะแต่ ลูกสะดุ้งเขาเว้ากัน อันนี้มีอยู่หักปากของเอามาจากบ้านของคุณนะ
สั่งติดภาษาอวนเนาะ
ตอนนั้น
บ่อนนะสั่งตะอวนแล้วซื้อให้ ซื้อของเงินสั่งตาบิน
บัดนี้ ของพ่อตาเนาะแล้ว แต่โดนแล้ว
บ่อนมามันก็บ่เข้าจ้ะ
โอ้ยพุ่นน่ะยายจ้อยได้ปลาเข็งใหญ่เลยป่ะ
เออยายย่อยทุกบาทยังมา
อ่า
ไม่ได้ไปดอกหาหลานนะ
บาทสองด้วยนะ
ว่า
อ๋อมันอย่างอ่ะ
โอ้
น่ะ
อ้าว
ปลา
โอ้จางมีปลาขาวบัดนี้น่ะ
โอ
ยกเด่นรอแลบ่ได้
้ ปลาเข็งเด้อนะยายเด้อตัวงาม
เจ๋ง เจ๋งสองตัว
จังบ่แตกโคกโคกก็จังฝา
ปลาบ่ได้กินอาหาร
โอ้ยเต้นดังๆอยู่ปลาขาวอะ
นี่น่ะ นี่มอง ไปทางเงินทั้งน้าบอกพรโลดโอ้นะอีพรโลด
ยายนี่ได้ปลาอีหยัง
ไม่คอแล้วค่ะ ข้าน้อยข้าน้อย
ได้ปลาซอด เบิ่งยายย่อยด้วย
สายน้อยแล้วแย้งมาของเจ้านะ
มาแต่เช้าไฟสายน้อยๆแยงนำทาง
สายน้อย
ไฟสายน้อย
มันยกขนาดแต่สิใช้อยู่นี่มันบ่ค่อย
มันบ่ยืนบ่ถนัดเป็นบ่
เออ
มันโลมแม่นบ่
มันสิไหลลงไปพวก
โอ้ มันสั่น
มันหมองพักนี่มันใครอันนี้เขาขึ้นมาด้วยนะ
จ้า พู้นน่ะปลา
ฮะ
ปลา
ป่าหรือนั่นขี้ไก่โกเดี๋ยวน่ะ
เอาติ
มันก็ค่อยยกจังซี่ดอกมาอุบมาอวยเนาะ
ไม่มีอะไรในกอไผ่
หัวนางนั่นนะ
เอามีดกดหางนั่นออก
อ้นต้นนะอ้นต้นโอ้โห
ดึงโป๊ะดึงโป๊ะ
ของคุณยายย่อย
แต่ก็เป็นยังกันโจดโจดได้
น่ะ
ของหลัง
อืม
ปลาอะไรล่ะ
ไข่เตี้ย ปลาขาวควายลาม
ยกจนขาหัก อ๋อเนาะขาหักเลย
แต่ว่าลงว่าพี่ก็ย้อนว่าทันเนาะปลาดุกตัวนั้นนะ
ขาสะดุ้งกุ้เมาหักค่ะ
โทษเด้อโอ้โทษโทษ
เนาะ ขาหักแล้ว
มองจะลงมองเกือบพอดีแล้วลงเนี่ย
เก่า
ต้นมัน
โอ้ยมาถึงดอก
มีแต่ตัวงามๆค่ะ ปาดปาดปาด
ปีเนาะ
เนี่ยค่ะหักแล้วไว้ใส่หา
ลองดู
โอ้โหป่าบาลินป่าเต้นจากดังเธอไปดังของยายจะสิเข่าบ่เข่า
จ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่อย่างเนาะ
มันของบัว
ดึงดางโอ้ดึงไว้ได้
ดึงโอ้ โน้ป่าไปเบิดเลย
ปอดรอด
ป่าเบิดเลย
แล้วถอดเกือบกัน
ไปไปก็ไป เอาไหม
จะได้หมองคู่เหมาอยู่อะไรแต่ลงมาถึงหมอง
โดดมาได้ดอกนี่หมานนะ
ของย่อยๆก็ได้เด้อปลาอันขาวค่อยล้ำก็ยังก็ได้ ของย่อยๆก็ได้
บอก เอาก็มีบาทบ่อยู่
เอาย้ายโอ้ย้ายต้องไปมุมพุ่นเนาะเพราะว่ายกบ่ไหวน้ำทางมันบ่
เออแม่นถือกบันไดก็ไปบ่ได้ อาศัยท่อนี่
เนาะได้ตัวหนึงอยู่บ้านเต้นออกตัวหนึง ตัวห้ามตัวห้าม
เป็นจะเพื่อนเพื่อนเพื่อนอะไรล่ะแต่ว่าอยากได้
เป็นน้ำคนกินน้ำ
เป็นน้ำมือมือประมาณ เป็นน้ำข้นนี่นะ
เป็นน้ำคนดิน
เจ้ายายแต่ได้
เออ
อืม
ยายก็บ่เคยถือก อย่างปลาเยี่ยงห้องแล้วนะ ห้องในสะดุ้งกระเต
ก็ดูเตเสียมันห้อง
ยามมันจับเนี่ยมันห้อง
เออ
นี่ อ้าวผู้ที่ไปผู้ไปจักเทีย ได้ปลายัง
ใส่ผิดของเด้
เอา
ของน้องกุ้งเมา
ปลาคู่เหมาบ่ไปหรือ ฮะ
สะดุ้งตากไว้นี่ละเอาสะดุ้งตากไว้นี่
โอ้
เอาผู้สั่งก็อยู่นี่อยู่
ตัวสิได้มายามใดเนาะ
พุ่น เอาเข้าไว้ทางในอุ้มในพุ่น
จ้ามาตากก็เชื่อ ไปยังแต่ยายเสียแล้วยังตาก
กลับบ้านคนอยู่นี่ดอกคนผ่านไปผ่านมาอยู่
ไปบัดนะ
ข องสายสิยังนานคุณยายพักยกแล้วกินข้าวเช้าก่อน ค่อยมาใหม่
โอ้ยไปโรงพยาบาลคุณแล้ววานนะ
โอ้โรงพยาบาลบอกบ่ถือว่าเวลาใดสิมาแม่นบ่
จ้าคำผุนละ
ค่ำพู้นล่ะค่อยเจอกันเนาะ
4-5 โมงคุณรู้ใดบุ ไปสวยปะเนี่ย
ยิ่งรักพาพ่อไปหาหมอ
พาเก่า เจ็ดเตียด พาเก่าไส้ไปหาหมอกันเด้อ
ขึ้นได้จังไหนยังรักเขาใส่
ยาย เสียดแล้วตั้งชื่อให้
แต่เบิ่งรอบปลารอบสองของยายมาแต่เบิ่ง
บ่ได้
เอานี่คันของไผเนี่ย
ของข่อยนี่ละ
อ๋อ
บ่ได้
เอาก็เปิดยากทีนี้สายมันน่ะ
นี่
โอ้โอ้รอบสองบ่ทันได้ปานใดแล้วนะได้แต่รอบแรก
บ่เคยถือ
จ้าบ่ค่อยถูก
มันไปถือของเหมาเบิด
แม่ถ้าได้กินตามของเขานี่ละ ประมาณค่ะ
ของยายแต่รอบสองก็ยังได้อยู่เด้อนะยาย
เอาน้ำเลิกค่ะเดี๋ยวจะอ้วยอยู่ดอกดูท่ากัน
ทางนั้นเพิ่นก็ขาหักมื้อนี้คือมีแต่สะดุ้งขาหักแท้
น้องราคา
เฮายกดีหลายบ่ได้ขาหัก
เอาในของเองอะไร เดี๋ยวน้ำมัน
คือบ่ย้ายของมาพี่
จากนะ
เดี๋ยวให้เขามาเอาของกัน
เอาไปว่าอย่างนี้ห้าหยุดมันแล้วจ้า
เนาะเออเดี๋ยวสิยกไว้ท่า เดี๋ยวสิยกไว้ท่า ป๊าดสะออน
ขามันเนี่ยขาเมาที่มันหักมัน ที่ใจหนีบ่ได้อยุติ
เดี๋ยวสิลองไปเอามาเบิ่งให้ ป๊าดใจมากค่ะเบิ่งดูค่ะขนาดขาสะดุ้งหัก โอ้หลักก็ยังอยู่ต่อมันก็ยังหมานอยู่ พอได้อยู่แม่นบ่เอื้อย
มันก็พอได้อยู่
โอ้ค่อยยกเอาติ
ค่อยๆยกเอา ขาหัก
ขนาดขาหักเด้น่ะ
ตรงนี้มันก็ ที่ได้เลย
อันนี้ของเจ้าจากศอกใส่ของผู้เหมาได้บ่
จังว่าเอาขาเมามาเบิ่งว่ามันหัก เครื่องบ่สิ
เอ้ยเดี๋ยวฉันไปเอามาเบิ่งเนาะ สิเอาให้ไผ
สิไปเอาดอก ฮะ
ปาดบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะปลาสลิดใหญ่ก็ได้ พุ่นน่ะ เพิ่นมีมือคนมือต่อแล้ว เปลี่ยนมือค่ะเปลี่ยนมือ สิยกต่อ แม่คุณรักแล้วสิกลับบ้านแล้วค่ะ
ข้าวเหนียวปั้น กันคือข้าวเหนียวผืดน้ำ
นาน ตั้งได้ตั้งได้โอเค เบ้ย เอาวางไว้ละเอ้ย จ้าเดี๋ยววางไว้ละวางไว้ละเดี๋ยวสิไปเบิ่งเอาดอก เจ้าขึ้นมาเลย
เพิ่นได้ปลาลายแสนสบายเพิ่นได้ปลาแล้วร้องเพลง
ค่ะ ปลาเข็งเด้อค่ะ ปลาเข็งปลาขาวปลากระแยงค่ะ
จักโตน่ะ
เก็บปลาใส่ถุงกันเด้อค่ะ
บ่สนใจพากันไป หนีจากนาจากไร มื้อนี้เฮาพากันไป ยกสะดุ้งอยู่หัวกุเท แม่มาเอิญเสมือนว่าบ่สนใจ จักไปทางใด ไปสร้างเนาะแม่ ไปสิยกสะดุ้ง เอาแซงเคยแม่
สาวอีสานบ้านทุ่งค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่งแสดงความคิดเห็นเข้ามาค่ะ กดแชร์กดไลค์เนาะค่ะน้องวลินกำลังยกอยู่ฟังพุ่นยกสะดุ้ง ขอบคุณหลายๆค่ะ ยกนี่บ่ได้ค่ะ โอ้โห ปลาเต้นออก หันปลาเต้นออกค่ะที่นี่ได้ปลาเค็งกับปลาขาว อีกตัวนึงค่ะปลาขาวฝีมือล้วนๆ ค่ะปลาเข็ง ปลาเข็งค่ะ เฮ้ยมานปลากระเดิด
ทั้งเจ็บ
เออปลาถือคอนโดค่ะเบิ่งดูค่ะ ได้ปลาเข็งใหญ่ค่ะ ปลาเข็ง ปลาเข็ง งานค่ะผลงานของสาวอีสานบ้านทุ่งค่ะที่1 ชั่วโมงผ่านไป ยกทาของคุณลัก ที่คุณลักเพิ่นให้ยกสะดุ้งต่อ มาดูค่ะมาดูของหนูได้บ่ของพวกเธอได้บ่
อันให้จังไดเว็บไปบอกบ้านเลยเด้อ
ว่า
อันมาลิมันยกสะดุ้งสูงถึกแม่ผู้ละ
นะคะ
สวยๆเกิดผู้ละ
ป้าของน้องดาวรุ่งก็ใช่ย่อยแล้วเนี่ย
เจ๊จะสิออกมายุ่นบ่
มาออกมาอยู่
เอาน้ำให้ขวดมาเลยเด้อ
รุ่นฟังนี่เอาปลาสิเอาปลารอบเช้าไปเก็บก่อน
แต่สิ่งใหญ่เพิ่นก็เลิกแท้
โอ้น้องวาลินก็ได้ปลาสลิดพุ่นน่ะ
จ้า
ตั้งหลาย
ก็ได้หลายอยู่
แต่วาลินก็ได้หลายอยู่นั่นแต่เช้าเนี่ย
นี่ได้สารนี่แหละได้หีบหน่อยนึง
โอ้ยเพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมา
เอาอัน อยากได้หมวก
สวดสวดสวดแล้วปอง
เออเดี๋ยวเสียมาให้เดี๋ยวเสียมาให้
เอาอีหยัง
หมวก
แล้วโดนเหรอเด้อนะเนี่ย
สั่งว่าตั้งใดบอกตั้งแต่ว่า ท่านได้มาเนาะ ผลงานรอบเช้า
ว่าซื้อโซ
ว่ามึงดูพุ่นน่ะปลาหลายหลายตะปุ่นได้เป็น10 โลกว่า
พูดเด้อ
จ้าปุ่นนี่แล้วเพิ่นใส่อันคอนโด
เอาไปใส่แก
เพิ่นใส่อยู่แถวนาเพิ่นน่ะ
มันไหน
นี่ค่ะฝีมือฝีมือร่วนๆค่ะ ยกสะดุ้งแค่ชั่วโมงเดียวเด้เนี่ย เช้านี้กับผลงานค่ะ ปลาดุกปลาคอปลาขาว เดี๋ยวรอบบ่ายเจอกันใหม่เนาะค่ะ ปลาดุกตัวนึงเต้นออก
คนก็ถือจูคักจูแน่
ได้ เพิ่นก็ได้กันทุกคนอยู่ ปลาดุกหั่นล่ะพ่อตัวนึงหั่นน่ะเห็นบ่ปลาดุก ยกสะดุ้ง ยังมันปักเนี่ย ปากกานั่นปากกา อันนี้ปลาขาวอันนั่นติปลาขาวหยังปลาขาว
เขาอีไทย
ขาวอีไทยติ บ่แม่นปลาขาวโครามติ ขาวอีไทย เอาปลาดุกใส่แน่ค่ะเนี่ยปลาดุกอะ
ว่า ฟักแค่ตุ่มจากอันนั้นแล้วนะอันนั้นนะ
เออปลาดุก
แต่ยังไม่ได้ฟักแค่ตุ่ม
อุ้ยอุ้ยตายตาย เห็นบ่ สะอ่อนวะ ปลา เดี๋ยวสิไปรอบบ่ายอีกบ่นะ